ตำนานกล้ามปู เจ้าปูเล็กผู้กล้าหาญกับขโมยแห่งท้องทะเล การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในโลกทะเลที่เต็มไปด้วยสีสันและชีวิต มีปูน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าเปียะ ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขใต้เงาหินปะการัง เปียะเป็นปูที่ตัวเล็กที่สุดในฝูง เดินข้างขวาที ซ้ายที ดูเหงอะงะเหมือนกำลังเต้นรำวงตลอดเวลา ที่สำคัญที่สุด เปียะไม่มีกรงเล็บใหญ่เหมือนปูตัวอื่นเลย เวลาฝูงปูไปหาอาหาร ปูตัวอื่นใช้กรงเล็บคีบหอย คว้ามหิน ค้นอาหารราวกับนักรบผู้เชี่ยวชาญ แต่เปียะแค่ใช้หนวดเล็กๆ และขาอันบอบบางคุ้ยทรายทีละนิด ทำให้ได้แต่เศษอาหารที่ติดค้างอยู่ เพื่อนๆมักหัวเราะ ฮ่าฮ่าปูอะไรไม่มีกรงเล็บ ระวังนะ เดี๋ยวปลาเล็กก็แย่งอาหารหมดแล้ว เปียะยิ้มแย่ๆ แต่ในใจเจ็บจี๊ดเหมือนโดนหนามปลาซิงแทง เขาฝันอยากเป็นปูที่มีแขนทรงพลัง เหมือนนักกล้ามบนชายหาด แต่ฝันก็เป็นเพียงฝัน คืนพระจันทร์เต็มดวงและเสียงร้องขอความช่วยเหลือ คืนหนึ่ง แสงจันทร์เต็มดวงสะท้อนเกลียวคลื่นเป็นประกายเงินสวยงาม ปะการังส่องเหมือนโคมไฟทะเล หอยนางรมอ้าฝาอวดไข่มุกในท้อง ทะเลทั้งทะเลเหมือนกำลังเต้นระบำ เปียะกำลังแอบกินสาหร่ายชิ้นจิ๋วๆ ใต้ก้อนหิน ทันใดนั้นเอง กึก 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 เสียงแปลกประหลาดพุ่งมาจากดงสาหร่ายด้านหน้า เป็นเสียงเหมือนอะไรสักอย่างกำลังแทะ กัด ฉีก อย่างหิวโหย แล้วเสียงร้องเล็กๆ ดังขึ้น ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยที เปียะตกใจ หัวใจเต้นรัวเหมือนกุ้งกระโดดออกนอกน้ำ เขารีบคลานไปดู ปรากฏว่าเป็นลูกเต่าทะเลตัวน้อย ติดอยู่ในกับดักที่มนุษย์ทิ้งไว้ กับดักแหลมคมกำลังบีบรัดเข้าหาเปลือกเต่า ลูกเต่าร้องไห้ปริ่มน้ำตา เจ็บจัง ช่วยด้วย เปียะอยากช่วย แต่ขาเล็กๆของเขาไม่อาจดึงหรือทำอะไรได้เลย เหมือนพยายามงัดประตูเหล็กด้วยไม้จิ้มฟัน ฉันขอโทษนะ ฉันช่วยไม่ได้ เปียะน้ำตาคลอ แต่แล้วเสียงหนึ่งดังกังวานจากเบื้องลึกทะเล ความกล้าจะเป็นกรงเล็บของเจ้า ความจริงใจจะเป็นกำลังของเจ้า สาหร่ายรอบๆ พลิ้วไหวเหมือนโบกไปตามจังหวะเสียง ปรากฏเงารูปร่างใหญ่โตสง่างาม ลอยขึ้นเบื้องหน้า ราชาอสูรแห่งท้องน้ำ ปูยักษ์ คราบเงิน ตัวใหญ่ราวภูเขาเล็ก กรงเล็บคมราวอาวุธสงคราม ดวงตาสีฟ้าทะลุหัวใจ พร้อมรอยยิ้มที่ทั้งน่าเกรงขามและอ่อนโยน ปูน้อย เจ้าเปี๊ยะ เจ้าจะยอมแพ้เพียงเพราะตัวเล็กหรือ เปี๊ยะกัดฟันแน่น น้ำตาไหล ข้าอยากช่วย แต่ไม่มีพลังเลยสักนิดเดียว คราบเงินยื่นกรงเล็บแตะหัวเปี๊ยะเบาๆ จงเรียนรู้ แล้วเจ้าจะเป็นพลังแห่งท้องทะเลได้
การฝึกอันแสนทรหดของปูตัวจิ๋ว คราบเงินพาเปี๊ยะฝึกในถ้ำลับ เขาให้เปี๊ยะยกหินน้ำหนักมากกว่าตัว ผลักเปลือกหอยทนทานที่สุด คีบสาหร่ายใต้น้ำเชี่ยวกรากให้แม่นยำ ฝึกทั้งวันทั้งคืน เหมือนโค้ชปูนรกแตก เปี๊ยะเหนื่อยหอบ หมดแรงจนจะสลายเป็นทราย แต่ยังยิ้มและไม่ถอย เพื่อปกป้อง เพื่อช่วยเหลือ และเมื่อเวลาผ่านไปหลายคืนจันทร์เต็มดวง เปี๊ยะสังเกตว่า หนีบของเขาเริ่มใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น คล้ายเกราะนักรบทีละน้อย คราบเงินจึงมอบบททดสอบสุดท้าย ไปสู่จุดที่อันตรายที่สุดของทะเล เพื่อพิสูจน์หัวใจแห่งนักรบ วีรบุรุษแห่งคลื่น การเผชิญหน้ากับผู้ล่าความมืด กลางคืนนั้น เปี๊ยะเดินทางไปสู่ที่ที่คราบเงินว่าเป็นแดนต้องห้าม นั่นคือ เกลียวดำ ดินแดนปลาหมึกยักษ์ที่ออกปล้นและจับสัตว์ทะเลกินเป็นประจำ และสิ่งที่เห็นคือ เจ้าปลาหมึกยักษ์กำลังจะจับโขลงกุ้งเล็กๆ เป็นอาหาร ปูตัวน้อยหัวใจเต้นแรง แต่เขาไม่อาจปล่อยสัตว์เหล่านั้นต้องร้องไห้เหมือนลูกเต่าอีก ปล่อยเขาซะ เสียงเปี๊ยะสั่นระคนกล้า เหมือนลมพายุ ปลาหมึกหัวเราะดัง ประหนึ่งระฆังเรือ ฮึ เจ้าจะทำอะไรได้ กรงเล็บจิ๋วๆ กับหัวใจนิ่มๆ ของเจ้าหรือ แต่เปี๊ยะไม่ถอย เขาใช้กรงเล็บคีบหนวดปลาหมึกสุดแรง วินาทีนั้น กรงเล็บของเปี๊ยะโตขึ้นมหาศาล แข็งราวกับเหล็กทะเล เขาฟาด ฟัน คีบ กัด พร้อมเสียงตะโกน ข้าไม่ได้สู้เพื่อข้า ข้าสู้เพื่อทุกคน ปลาหมึกยักษ์ร้องลั่น ถอยหนีสาดหมึกทิ้งมั่วซั่ว แล้วหนีหายไปในดงความมืดของใต้ทะเล สัตว์ทะเลทั้งหลาย ปรบเปลือก ปรบครีบ ยกย่องวีรบุรุษใหม่ของพวกเขา การเปลี่ยนแปลงของฝูงปู และตำนานสู่รุ่นต่อรุ่น เมื่อเปี๊ยกกลับมาฝูงปู ทุกตัวตะลึง กรงเล็บเขากลายเป็นอาวุธคู่กาย พวกเขากอดเปี๊ยะยกย่องว่า ฮีโร่แห่งคลื่น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปูทุกตัวที่เกิดมาในรุ่นถัดไป ล้วนถือกำเนิดพร้อมกรงเล็บใหญ่และแข็งแรง สัญลักษณ์ของการปกป้อง สัญลักษณ์ของความกล้าหาญ สัญลักษณ์ของหัวใจเล็กๆ ที่ไม่ยอมแพ้ และนั่นคือเหตุผล ว่าทำไมปูจึงมีกล้ามปู บทสรุปแสนสวยริมทะเล ตำนานนี้สะกิดว่า 1. ตัวเล็กไม่ได้แปลว่าไร้ความหมาย 2. พลังแท้จริง เกิดจากหัวใจ ไม่ใช่ขนาดของร่างกาย 3. เมื่อเราลุกขึ้นเพื่อผู้อื่น โลกทั้งใบจะลุกขึ้นข้างเรา หากวันใดคุณเดินเล่นริมทะเล แล้วเห็นปูตัวเล็กๆ เดินข้างไปข้างมา ลองส่งยิ้มให้เขา เพราะคุณได้เจอทายาทของเปี๊ยะ ฮีโร่แห่งคลื่น